คือเราขอเล่าความทรงจำเกี่ยวกับคุณดารุณีกิจบุญญาลัย คือเราอะดูไฮโซบ้านนอก สมัยก่อนเนี่ยรายการ ในทีวีคนจะดูเยอะมาก เพราะ เราต้องเข้าใจก่อนข้อแรก โซเชียลมีเดียอินเทอร์เน็ต YouTube อะไรเงี้ยจะไม่ได้มีเหมือนสมัยนี้เยอะ นึกออกไหมคนก็จะดูช่องหลักนะครับ เช่นช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง 5 ช่อง 9 จริงๆมีช่อง 11 แต่ก็ไม่มีใครค่อยเปิดดูเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นน่ะ ใครที่ได้ไปอยู่ช่องฟรีทีวีอ่ะรายการก็จะแบบโด่งดังเป็นพิเศษ และมันก็มีรายการที่เราติดมาก นั่นก็คือรายการไฮโซบ้านนอก ฉายทางช่อง 3 ครับ สมัยก่อนนะเนาะ โดยที่เขาจะเอาไฮโซนะ 3 คน นั่นก็คือคุณมดดำ ตอนนั้นคุณมดดำอ่ะไม่ได้เป็นที่รู้จักเลยนะ มาใหม่ๆเลย เป็นแบบแทบจะเป็นรายการแรกที่คุณมดดำไป แล้วก็มีพี่สมศักดิ์ชลาชล แล้วก็ พี่ดาเนาะดารุณีกิจบุญญาลัย 3 คนให้ไปอยู่แบบให้ไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย จนแบบเหมือนตอนสุดท้ายก็เฉลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านที่ไปอยู่เนี่ย เป็นนักแสดงหมดเลย ฉากถูกเซตขึ้นมา ก็เป็นเรียลลิตี้ทำนองนี้แหละ ติดมากด้วย character เนาะแต่ละคนมันก็จะมีแบบเหมือนช็อตสนุกสนุกตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นคนที่ทำอ่ะ รายการนี้ก็คือคุณวูดดี้นั่นเอง และนี่แหละคือความทรงจำแรกของเราอะนะ ผ่านรายการทีวีของ คุณดาเนาะที่มาในรายการไฮโซบ้านนอกครับ